สวัสดีค่ะ ดิฉันนางตรานีเนตรน้อยนะคะ ตำแหน่งผู้ช่วยนักสังคมสงเคราะห์ดูแลในส่วนของศูนย์บริการคนพิการทั่วไปเทศบาลเมือง Muangkaen Pattana ค่ะ ตอนนี้นะคะภารกิจของศูนย์บริการคนพิการ เทศบาลเมือง Muangkaen Pattana มีภารกิจในเรื่องของการประสานงานนะคะ แล้วก็การให้คำปรึกษาและแนะนำ ผู้พิการนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์ประสานงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิและก็ การเข้าถึงสิทธิของคนพิการ การจ้างงาน การซ่อม ซ่อมแซมบ้านค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีผู้พิการที่อยู่ในศูนย์บริการคนพิการหนึ่งอัตราค่ะ ก็คือนางกาบแก้วอัตราค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกาบแก้วอัตรา เป็นผู้พิการที่รับการจ้างงาน ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการคนพิการเทศบาลเมือง Muangkaen Pattana ได้รับการจ้างงานจากบริษัทโรงพยาบาลพญาไทสองจำกัด ชีวิตครอบครัวก่อนที่จะได้รับการจ้างงาน ดิฉันได้แต่งงานและมีบุตรหนึ่งคน ในครอบครัวประกอบด้วยสี่คนรวมถึงพี่ชาย ที่มีอายุหกสิบปี ลูกชาย ซึ่งขณะนั้น ได้ศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษาปีที่สอง สามีประกอบอาชีพรับจ้างวันละประมาณ สองถึงสามร้อย บาท ส่วนดิฉันกับพี่ชายรับจ้างทำอุปกรณ์ตกเบ็ด โดยได้รับค่าแรงเป็นชิ้นชิ้นละหนึ่งบาท ยี่สิบห้า สตางค์ในประมาณวันละประมาณ สิบถึงร้อยชิ้น เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อวัน รวมกับพี่ชายได้ประมาณ สองร้อย กว่าบาทจนกระทั่งเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับข่าวสารจากการจ้างงานคนพิการ จากชมรมส่งเสริมอาชีพคนพิการและครอบครัวอำเภอแม่แตง โดยให้ทำงานที่เทศบาลเมือง Muangkaen Pattana จึงได้สมัครเข้ามารับในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการ คนพิการของเทศบาลเมือง Muangkaen Pattana จนถึงปัจจุบัน ได้รับการจ้างงานมาแล้ว สี่ปีห้าเดือน หลังจากที่ได้รับการจ้างงานชีวิตดิฉันก็ดีขึ้นเพราะมีรายได้หลักจากเงินเดือน ที่รับการจ้างงานเดือนละ เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทต่อเดือน ทำให้ดิฉันมีความสามารถส่งเสียลูกให้เรียนจบปริญญาและทำงานได้ในปัจจุบันค่ะ นอกจากการทำงานในชีวิตครอบครัวดีขึ้น ดิฉันได้มีโอกาสช่วยเหลือสังคมโดยการสมัครเป็นจิตอาสา พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือเรียกว่าอพม เพื่อชี้เป้ากลุ่มเปราะบางทางสังคม เพื่อขอความช่วยเหลือจากพมจ.จังหวัดเชียงใหม่ และได้เป็นตัวแทนสพคของชุมชน ศูนย์หรือว่าศูนย์พัฒนาครอบครัวของเทศบาลเมือง Muangkaen Pattana และได้ออกโรงทานในงานวัดช่วยเหลืองานศพในชุมชนต่างๆ การออมได้ซื้อฉลากธกส ไว้ประมาณ ห้าหมื่น บาท และเก็บเป็นทุนหมุนเวียนในการทำรายได้เสริมต่างๆ นอกจากนี้ได้มีโอกาสพัฒนาตนเอง โดยการร่วมประชุมในเวทีการจ้างงานคนพิการ และการประชุมเชิงปฏิบัติการและประเมินตนเองในการจ้างงานด้วย การจ้างงานทำให้ดิฉันมีความรู้สึกมีคุณค่าและสามารถช่วยเหลือครอบครัวสังคม ชุมชน และได้รับการยอมรับจากสังคมในที่ทำงานและมีโอกาสได้การรับรู้ข่าวสารสิทธิประโยชน์ ที่จะพัฒนาตนเอง อยู่ตลอดเวลา และสามารถส่งเสริมสิทธิประโยชน์ต่อคนทั่วไป และเพื่อนผู้พิการให้ได้รับรู้ถึงสิทธิประโยชน์ที่พึงได้ ท้ายนี้ดิฉันอยากจะขอบคุณ บริษัทโรงพยาบาลพญาไทสอง ที่ให้โอกาสให้การสนับสนุนการจ้างงานแก่คนพิการทำให้ดิฉันมีรายได้ที่มั่นคง มีโอกาสได้รู้จักสิทธิประโยชน์ของคนพิการ และ ได้ช่วยเหลือส่งต่อคนพิการให้เข้าถึงสิทธิ์ และเป็น ที่ยอมรับของสังคม ขอบคุณค่ะ